นะ
ไม่ให้ขึ้นนะ
ไม่ให้ขึ้น
ไม่ให้ขึ้นเลยถ้าขึ้นด่า
แขวนต้นไม้เลยไหม
ต่อหน้าเขาเลย
เดี๋ยวมันไปใช้ข้างล่างแล้ว มันจะแตกไง
แต่ดีมันดีมันล่มดีมันเราไม่เดี๋ยวมันมันเสียงเสียงอ่ะ
มันมัน
เสียงมันจะมากก็ได้
มันต้องห่างออกมาหน่อยอย่างนี้ไม่เป็นไรนี่มันใกล้เกินเลย ทำให้คนนอนข้างล่างเขาไม่สบายไง
เสาตรงนี้ลมมันเข้าทางนี้ไง
ร้อนเยอะ ความร้อนเยอะ
เอาตรงไหนดีครับหลายกล่องเลย
หลังต้นไม้ใหญ่ไหม
นี่กระจาย
เนี่ยแถวๆเนี้ยว่ะ
นี่กระจายไปทางนี้มาก
อย่าให้มาเลยอาหาร
โปโลด้วยนะ
เอากระดาษไหว้
มันไม่วันนี้ไม่มีลมอ่ะ
ส่งให้อากงอาม่านะครับ
ไม่ไม่มีลมวันนี้ลมนิ่ง
มาไอ้นี่ มารับทราบคำสั่ง
ยังยังไม่เสร็จธุระเดี๋ยวค่อยมา ยังไม่ต้องแปะตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวก็มีเสื้อผ้าแจก
จัดการต้นไม้ให้เขา ปีหน้าห้ามขึ้นขึ้นอดทานเข้า เนี่ย
ที่เหมือนกันในวันไม่ค่อยมาใช่ไหมในไร่ในวัน
อะไร
ได้ได้ในวัน